สวัสดีค่ะ OkPK สิบเจ็ด Channel วิดีโอนี้มีเพื่อน request อยากได้ที่รัดสายไฟนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าสายไฟแบบไหน เอาเป็นอันนี้ละกันหูฟังที่เรามีเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะมีแบบ small talk นะ เราก็เอาเส้นไหมพรมที่จะถักก็ขนาดสี่พายเนี่ยนะคะ มาลองรัดดูก่อน แบบว่าแน่นสุดเนี่ยความยาวของสายจะเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะคะ ประมาณเจ็ดเซนนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็จะทำเป็นตัวอย่างไปให้ดูก่อน อ่า มันอยู่ประมาณนี้เราก็ตีเป็นเจ็ดเซนนะคะ และที่สำคัญต้องมีกระดุม จะใช้กระดุมแบบไหนก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้อันแบบนี้นะคะ ความเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน เวลาที่เราถักนะคะ ก็จะต้องถักให้กว้างกว่ากระดุม ด้วยความที่ตัวสายจะเล็กนะคะนะหลายจำนวนน้อยนะคะ เราก็เลยใช้เบอร์สามทับศูนย์นะคะ แล้วเราก็จะถักตามแนวกว้างนะคะ ก็จะสักประมาณสองเซนนะคะ เราก็ทำไปแล้วนะ ซึ่งได้ประมาณเจ็ดโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด เราจะทำ single crochet ไปตลอดนะคะ พลิกกลับไปกลับมานะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้แบบ yarn over หรือ yarn under นะคะ ในการถัก single crochet แบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็ไปดูความยาวที่เราถักได้ค่ะ มาแล้วความยาวที่ถักได้ก็ประมาณตอนนี้อยู่ที่ หกจุดห้า เซนนะคะ แล้วเราก็จะทำช่องสำหรับให้เลื่อนติดกระดุมได้นะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อสายรัดของเพื่อนจะพอรัดออกมาแล้วมันจะได้ประมาณไหน เราก็จะทำหนึ่งโซ่แล้วก็พลิกงานกลับค่ะ ด้วยความที่กระดุมเราใช้เม็ดนี้นะคะนะเขาจะเหลืออยู่ด้านข้างอย่างละช่องนะคะ อันนี้เราก็ทำหนึ่งครั้งไปนะคะ แล้วก็ช่องโซ่นะคะ ห้าโซ่ สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราจะไปที่หลักสุดท้ายนะคะ เราจะทำลง single crochet นะคะ อันนี้ต่อไปก็ขึ้นหนึ่งโซ่แล้วก็พลิกงานกลับค่ะ คราวนี้นะคะ ตัวเนี้ยที่เราจะพลิกงานกลับมา เราจะเอาด้านที่มันเป็นสายเปียเนี่ยมาหาตัวเองนะคะ แล้วก็เราจะเว้น เว้นหนึ่งหลักนะคะ เราจะมาถักที่โซ่หลังทุกโซ่เลยนะคะ มันเวลานับแล้วมันจะได้จำนวนหกหลัก โซ่หลังนะคะ ทำ single crochet ค่ะ และตัวสุดท้ายจะพิเศษหน่อย ตัวสุดท้ายเราจะถักพิเศษหน่อยก็เป็นปกตินะคะ อ่า นี่นะ นี่แบบนี้เลยนะคะ single crochet แล้วก็หนึ่งโซ่พลิกงานกลับมาหน้าตาก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ และคราวนี้เราก็ถักไปตามปกติในจำนวนช่องทั้งหกเลยนะคะ อันนี้ก็หนึ่งนะ แล้วก็สองและสามสี่เสียงเข็มก็จะเอียดแอดเอียดแอด ห้าและหกนะ และต่อไปนะคะ เพื่อนๆจะได้ความยาวเท่าไหร่ก็เอ่อทำไปได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องก็จะทำสไตล์เดียวกันแบบนี้ไปนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราได้เท่าไหร่แล้ว อยู่ที่ประมาณแปดเซนนะคะทุกคน อ่า โอเค เราก็ทดลองวัดดูนะคะ อันนี้ อ่ะ ถ้าเรารัดแบบนี้ มันก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ติดกระดุมลงไปในช่องนี้นะคะ นี่มาร์กไว้ก็ได้ อ่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ อันนี้เราพอแล้ว เราก็ตัดสายไว้ก่อน ยังไม่ได้ถักจบนะคะ มาติดกระดุมก่อน เอ่อ ตัวเข็มตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเข็มที่ใช้กับงานไหมพรม งานปักคอสติชนะคะ ซึ่งตัวนี้มันพอดีกับไอตัวรูของเอ่อกระดุมนะคะ เราก็เราก็เลยว่าเออมันใช้ได้ ดังนั้นแล้ว เราก็เลยใช้เส้นไหมพรมเป็นตัวยึดนะคะ นะ ก็โอเคมันใช้ได้ เราก็เลยเอาเส้นไหมพรมมาเลยแล้วกันนะ คราวนี้ตรงตรงยึดใช่ไหม มันก็ต้องเห็นปมหน่อยนึงนะคะ แล้วถ้าไม่ให้เห็นปมนะ เราก็ต้องไปเก็บที่ด้านหลังนะคะ อันนี้จะทำเป็นกากบาทก็ได้นะ เวลาเย็บนะคะ เอาให้มันนานไม่ค่อยหนาแน่นนะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่ามันจะต้องไปเกี่ยวกับตัว เอ่อ ตัวรูกระดุมใช่ไหม อืม มันจะต้องไม่แน่นมาก เพราะมันจะต้องมีช่องระหว่างให้ตัวไหมพรมแผ่นนั้นมาอยู่ในร่องด้วย อ่ะ โอเค เก็บด้านหลัง เก็บด้านหลังก็ค่อยผูกใส่กันก็ได้นะคะ มัดปม ล็อกไว้ แล้วพออันนี้เป็นแบบขั้นทดลองแล้วเราก็จะทำลายอื่นลองดูนะคะ อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็ลองเริ่มต้นแบบนี้ดูแล้วกันนะคะ นะ ลองทำอะไรที่มัน ง่ายๆดูก่อน เดี๋ยวค่อยไปขั้น advance ว่าจะเอาลายไหน อ่า ซ่อน ซ่อนเส้นไหม อ่า โอเค ซ่อนไป ชึบ เดี๋ยวเราก็จะไปปิดตัวที่เป็นตัวถัก ด้านนี้กัน ถ้ามือลื่นดึงเข็มไม่ได้ก็ใช้ตัวช่วย แหนบค่ะ <laughs> ครีมหนีบ <laughs> ที่ร้านเราก็ขายนะครีมหนีบเนี่ย <laughs> อ่ะเราใช้แบบนี้แล้วค่ะ ก็นะ เก็บซ่อนเส้นไหมเสร็จด้านนี้ อ่ะ เดี๋ยวตัดก่อน แล้วก็ เอ่อ ปิดตัวสุดท้าย ปิดตัวสุดท้าย ขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วก็ใช้เข็มสอย ตัวนี้ซ่อนไหมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า หน้าตาสายรัดก็เสร็จเรียบร้อย จะเอาไปรัดสไตล์ไหนเนาะ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะเพื่อนจะเอาไปรัดแบบนี้ไหม อ่า เดี๋ยวรัดให้ดูก่อน นี่มันจะประมาณนี้นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว